ทนแนนสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเอฟเฟกต์ M-VAVE ตัวนี้ครับ Cube Baby ครับผม โอ้โห ขนาดเล็กมากนี่ครับ เท่ากับโทรศัพท์มือถือเลยครับ ตัวนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากๆนะครับ เพราะว่ามีระบบมาให้ค่อนข้างเยอะเลยครับผม มี ไอ อาร์ Cab ให้เลือกหลาย ไอ อาร์ Cab นะครับ มี preamp ให้เลือกนะครับผม มีเอฟเฟกต์แบบจัดเต็มกันเลยครับ ก็คือมี Delay มี Reverb มี Modulation นะครับ แล้วก็มีเสียงทั้ง Clean Overdrive Distortion ให้เลือกแบบหลาย type เลยครับผมอ่ะมาดูกันครับ ปุ่มปรับก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ channel การเหยียบเนี่ยจะมี สาม แป้นนะครับ นี่ครับทุกคนรูปร่างหน้าตาครับ เดี๋ยวผมกดสวิตช์เปิดให้ดู นี่ โอ้โห ไฟเรียงกันมาแล้วนะครับ โอ้โห ไฟเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูกันที่ปุ่มต่อนะครับ นี่นะครับพอร์ตเชื่อมต่อก็แน่นอนนะครับ ก็จะมีรูเสียบกีตาร์ in นะครับ แล้วก็เสียบเอานะครับอาจจะไปออกแอมก็ได้ หรือว่าจะออกเป็นมิกเซอร์โดยตรงก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีจำลอง ไอ อาร์ Cab อยู่ในนี้นะครับผม ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับอ่าแล้วก็สามารถเสียบต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เสียบหูฟังได้ด้วยนะครับ ก็คือครบถ้วนเลยนะฮะ แป้นเหยียบจะมี สาม แป้นเหยียบนะครับนี่นะฮะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบงค์ได้นะครับ สาม รูปแบบเลยนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง preset อะไรต่างๆ ได้นะครับ มี Master Volume นะครับ อันนี้ควบคุมความดังเบารวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เวลาเรากดค้างมันก็จะเป็น tuner นะครับ เป็นบลูทูธแล้วก็สามารถเข้าไป Edit Preset ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ จุดเด่นก็คือเนี่ยทุกคนพกพาได้แบบมือเดียวนะครับ หาซองเล็กๆใส่เนี่ยพกพาสะดวกมากนะครับ แล้วก็มีทุกเสียงไม่ต้องแบบไปซื้อก้อนแยกแล้วนะฮะ อันนี้คือมีครบเครื่องเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูการรีวิวครับอ่ะการรีวิวนะครับ ผมจะต่อกีตาร์ in เข้าตัวนี้นะครับ เราจะเอาออกเข้า Audio Interface นะครับ แล้วก็เราจะจำลอง ไอ อาร์ Cab จากเจ้าตัวนี้เลยครับผม วันนี้จะไม่ใช้ตู้แอมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะมา test กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้าสู่โหมด manual นะครับ อ่ะเดี๋ยวพังฟังเสียงแตกกันเลยนะครับคร่าวๆนะฮะ อันนี้ผมกดปุ่มนี้ปุ๊บจะใช้เนี่ย type amp นะครับ แล้วก็มีโทนกับ gain นะครับ แล้วก็ใช้ cab sim ด้วยนะฮะ เพราะการต่อเนี่ยผมต่อเข้า sound card เลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ อ่ะเสียงประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะปรับ manual ทีละโหมดกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ตัว ไอ อาร์ Cab ก่อนนะครับสำหรับ ไอ อาร์ Cab นะครับเขาจะให้มาทั้งหมด เก้า สล็อตเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราหมุนซ้ายสุดเนี่ยไฟไม่ติดนะครับ คือแสดงว่าเราปิดไม่ได้ใช้ ไอ อาร์ นะครับ ประมาณว่าเราเสียบเข้าตู้แอมเนี่ยเราก็ปิด ไอ อาร์ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ cab แล้วนะครับ แล้วพอค่อยๆเปิดเข้ามานะครับ อันแรกครับอ่าไฟสีเขียวติดแล้วนะครับ อันแรกเนี่ยจะจำลอง ไอ อาร์ ของ Line หก Vetta นะครับหนึ่งคูณสิบสอง ครับ อันต่อมาจำลองเป็น Marshall หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอ วี ครับสี่คูณสิบสอง นะครับ ต่อมาจำลอง Marshall หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอ ที เจ็ดสิบห้า แอล เอ หกหนึ่งศูนย์ สี่คูณสิบสอง ครับ ต่อมา วี เอช ที Deliverance นะครับสองคูณสิบสอง ครับ ต่อมาครับเป็น Soldano สองคูณสิบสอง ต่อมา Peavey ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ครับ บวก Mesa Oversize ครับ สี่คูณสิบสอง ฮะ ต่อมา เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ เค ที เจ็ดสิบเจ็ด บวก Mesa ครับ เอ เค จี ซี หนึ่งพัน ครับ สี่คูณสิบสอง ครับ ต่อมา Diezel วี สามสิบ เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ครับผม สี่คูณสิบสอง ครับ ครบแล้วนะครับ ทั้งหมดนะฮะที่เขาให้มานะครับ ก็คือ เก้า สล็อตนั่นเองนะครับผม ผมนับรวมที่เราปิด cab ไปด้วยนะนะครับ อันนี้คือปิด cab นะครับ อ่าต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ตัว type นะครับ type เนี่ยก็คือจำลอง preamp นะครับเขาก็ให้มา เก้า สล็อตเหมือนกันนะครับ มาไล่ตั้งแต่อันแรกนะฮะ อันแรกคือ Power Zone Clean ครับ คือจะแบ่งเป็น Clean สอง Channel นะครับ Overdrive สาม Channel แล้วก็ Distortion สี่ Channel ครับ อันแรก Power Zone Clean นะครับ อันที่ สอง เป็น ยู เอส Go หนึ่งร้อย Clean ครับ ต่อมาอันที่ สาม เป็น Two Stone นะครับ Overdrive ครับ ต่อมาเป็น Doctor สาม บี ครับ ต่อมาเป็น Kalish เจ พี เอ ครับ Overdrive ครับ ต่อมาเป็น d e t i p e r โอ ดี ครับ อันนี้จะเข้าสู่โหมดของ Distortion แล้วนะครับ อ่า ต่อมาเป็น Chico นะครับ Distortion ครับ ต่อมา Wusto นะครับ เป็น Distortion ครับ อันสุดท้ายก็คือ Mister Smith Dist ครับ Distortion ครับผม ทีนี้มาฟังเสียง type นี้กันก่อนนะฮะ ผมก็จะไล่ไปตั้งแต่ clean เลยนะครับผมมาแน่นอนครับว่าผมปิด ไอ อาร์ Cap อยู่ครับ เสียงมันจะค่อนข้างแห้งเลยครับ เปิด ไอ อาร์ ขึ้นมาอันหนึ่งเราก็สามารถปรับโทนได้นะครับ อ่า แล้วก็ปรับ gain ได้นะครับ ค่าความแรงนะครับ อ่า แล้วเราก็สามารถเนี่ยเปลี่ยน ไอ อาร์ เปลี่ยน type ของ preamp ไปได้เรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะถูกใจมัน matching กับอันไหนนะครับอ่า preamp อันที่สองครับผมอันที่สามครับ อันนี้เป็น overdrive ละนะครับ เดี๋ยวเบา volume หน่อยอ่ะต่อมาครับอ่ะต่อมาด็อกเตอร์สามครับต่อมาเข้าโหมดของ Distortion ครับผมอ่ะต่อมาครับ Distortion ต่อมาครับอ่ะต่อมาครับสุดท้ายครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ผมเลือก type ทั้งหมด preamp แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถเนี่ยปรับ ไอ อาร์ cap ได้นะครับ อันนี้ผมเลือก type preamp สุดท้าย พอเราเปิดเปลี่ยน ไอ อาร์ เนี่ยค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมโทนเสียง sound อะไรเปลี่ยนตามเลยครับผม อันนี้ผมเลือกเป็นอะไรเนี่ย อันที่สามเหรอ Marshall หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอ วี ครับ อ่ะ เปลี่ยนอีกอันเป็น Marshall หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอ ที เจ็ดห้า ครับ เดี๋ยวลองเป็น Soldano ดู เสียงทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ตัวแค่นี้นะครับโหดีเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สอง อันนี้ดูนะครับอ่า reverb reverb เนี่ยมันก็คืออยู่ปุ่มนี้นะ เราก็สามารถเปิดได้เลย เห็นไหมไฟขึ้น อันนี้คือ reverb เห็นไหมมี reverb แล้วอ่ะอยากได้ modulation นะครับ ใส่ delay กดปุ่มนี้ครับ สี่แถบนี้เลยครับผม อ่า delay มาแล้วนะครับอ่า modulation นะครับ ถ้าเราจะปิดเนี่ยเราก็หมุนมาตรงกลางอ่ามันจะตรงกับขีดพอดีปุ๊บไฟมันก็ดับนะครับ แต่ถ้าเราหมุนมาทางซ้ายจะเป็น Chorus อันนี้ Chorus นะครับ แล้วก็หมุนมาทางขวาเนี่ยจะเป็น Phaser เบา volume นิดนึงอ่าเดี๋ยวปิดโหมดไปก่อนนะ แล้วก็มาดูที่ delay ครับ เราก็จะมีค่า mix นะครับ ค่า feedback นะครับ เอฟ บี นะครับ แล้วก็ค่า time ของ delay นะครับ นี่ผมตั้งกลางดูซิเป็นไงนะครับ ทุกอย่างกลาง เลือกค่า time เลยอยากให้ค้างยาวขนาดไหนนะครับ time ก็ยาวขึ้นนะครับอ่าอยากให้มันสั้นหน่อย time ก็จะสั้นอ่ะเปิดสุดดิ time จะยาวประมาณไหนอ่าระยะห่างก็จะยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ค่า feedback ของ delay ครับ มาอ่าลองเปิดสุดครับ โหแบบมากันเยอะๆกันหน่ำเลยนะครับอันนี้ก็คือค่า mix นะครับ นะครับอยากให้มันดังเบาขนาดไหน อันนี้ก็จะแบบสั้นๆเบาๆหน่อยนะครับ อ่านี่คือค่า delay นะครับเราก็สามารถเล่นรวมกับเสียงแตกได้ อ่าสมมติเวลาเราโซโล่มีหางเสียงเนี่ยแล้วก็มี reverb ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับผมอันนี้คือปรับแบบ manual นะเหมือนเอฟเฟกต์ก้อนเลยเนี่ยปิดเงี้ยปิดอ่าปิดอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ยเราจะเปิดแล้วก็เปิด อ่าแล้วก็หมุนนะครับ reverb อยากปิดแล้วก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเล่นตู้แล้วก็ปิด cab เข้าใจง่ายๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมจะลองนี่ amp clean แล้วกันนะครับผมกับตัว Chorus ว่าเป็นไงนะครับเปิดมาดูนะครับเดี๋ยวปิดฝั่ง delay ไปก่อนนะใช้ module Chorus มา อ๋อเราต้องเปิด cab ด้วยลืมเลยลืมอ่ะมา ชดเชย volume นิดนึง อ่านี้เป็นโมดูลของ Chorus นะครับอ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ผมลองทุกอย่างแล้วนะครับ manual นะฮะทีนี้เนี่ยฟังก์ชันของมันนะครับถ้าเราจะตั้งสายแล้วกดสองปุ่มนี้ค้างมันจะเขียนไว้อยู่เห็นไหมครับว่ากดค้างเป็น tuner กดค้างเลยครับผม อ่านี่คือเข้าโหมด tuner นะครับเวลาเราดีดสายหนึ่งสมมตินะผมตั้งสายเห็นไหมครับมันจะขึ้นไฟตรงนี้ตรงนี้จะบอกเลย E A D G B E นะครับบอกเป็นโน้ตของแต่ละสายอันนี้คือสายหนึ่งโน้ต E นะครับแล้วเราดูช่วงตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยให้ไฟมันขึ้นตรงกลางแค่นี้คือตรงแล้วนะครับผมดีดสายสามนะอ่ะ เห็นไหมขึ้นตัว G แล้วก็ให้ไฟตรงนี้มันอยู่ตรงกลาง อันนี้คือโหมดตั้งสายนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ออกอ่ะเรียบร้อยกับค่าปกตินะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับสองฝั่งนี้ถ้าเรากดค้างมันจะเขียน บี ที คือบลูทูธนะครับผมแล้วเวลาเรากดพร้อมกันเนี่ยมันจะเข้าสู่ Edit แล้วก็ Preset นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง save ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอ่า Channel B เนี่ยเป็นไร อ๋อ Channel B เดิมๆจะเป็นผสม Reverb ผสม Delay นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ save Channel B เป็นเสียงแตกหนักๆเลยนะครับอ่ะกดออกก่อนนะครับแล้วก็เข้า Edit ปุ๊บอ่ะทีนี้เราเลือกเลยว่าเราอยากจะได้เสียงอะไรนะครับอ่ะเลือก preamp ก่อนนะครับเอาเสียงอะไรดีเป็น distortion ไป โอ้โหบี้มาเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ใส่ cab เสียงจะเป็นแบบนี้ นะครับเสียงคือจะบี้เลยเราใส่ cab ทีนี้เราจะใส่ cab กดปุ่ม ไอ อาร์ cab ปุ๊บทีหนึ่งหมุน cab ชอบเสียงไหน อ่ะสมมติผมจะใช้ ไอ อาร์ ของ Soldano นะครับอ่ะผมใส่ Reverb ด้วยมา อ่ะเสียงนี้นะครับแล้วก็ปรับ gain ปรับโทนนิดนึง อ่ะลองดู เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน preamp ดูบ้างนะครับ อ่ะสมมติผมอยากได้ preamp อันนี้เลย โอเค ผมชอบอันนี้ละนะครับ จะเซฟเข้า Channel B ที่เมื่อกี้เป็น clean ผมก็กด B ค้าง อ่ากดค้างปุ๊บนะครับ เห็นไหมกระพริบ อันนี้คือเซฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยน อ่ากด B เห็นไหมครับ กลายเป็น Channel เมื่อกี้ที่เซตไว้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ การเซฟอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะต้องใช้ปุ่มเนี่ย ตรงนี้เป็น Master Volume ที่ควบคุมความดังเบาทั้งหมดอีกทีนะครับผม โอเคประมาณนี้ฮะ และนี่ก็คือ Cube Baby นะครับ ทุกคนเป็นไงบ้าง โอ้โห พลังเสียงนี่ผมก็ตกใจนะว่าตัวแค่นี้แล้วก็ราคาไม่แพงทำเสียงได้ขนาดนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อร้าน วี อาร์ เค Sport and Music ได้เลยนะครับผม Cube Baby ครับ บ๊ายบายครับ